อะไรอ่ะ บ้านทอมสัน โทษทีพี่ไม่ชอบปั่นไฟน่ะ ไม่เล่นกับผีดีกว่า ลีเจียนอ่ะ อยากให้บ้านใหญ่มีโทเทมว่ะเหมือนด่านอื่นๆอ่ะ ผีมาจากบ้านเล็กแน่ไม่ก็กลางแมปอ่ะ เฮ้ยเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้แหลก เฮ้ยแหลกแหลกแหลก เมื่อกี้เกือบกดไม่โดนมันแหลกพอดี เฮ้ยปั๊มแต้มวะอ๋อเวลามีแบบ action อะไรใช่ไหมมันจะเพิ่มแต้มห้าสิบแต้ม ว่ากูแตก เนี่ยจิ้มกูแล้ว แล้วก็ไล่กูเลยไง แล้วก็ล้มไปเลยไง ไอ้เปรตคนจีนนี่ เฮ้ย ต้องจะทิ้งเครื่องตัวเองทำไมอ่ะ ในเมื่อมันได้เยอะแล้วอ่ะ จะทิ้งเครื่องตัวเองทำไมไง เล่นสไตล์กังฟูแพนด้านะ ไปช่วยเลยไป เออไปไป ไปไหนก็ไป ฮ่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ได้เครื่องเดียวก็พอ พี่เล่นเกมอะไร Dead by Daylight ครับผม ในมือถือก็มีนะเกมเนี้ย แขวนตรงนู้นชัวร์ๆแล้วกูฮิวแตกเฉยเลย แล้วมันไม่เห็นด้วยนะประเด็นอะ นั่นล้ม หัวแต้มวันนี้ดีกว่า มันไม่เห็นวะ ไอตาถั่วเอ้ยไม่เห็นกูจะงั้นฮะ ไม่ปั่นไฟกันเหรอ นั่นมันกลับมาแล้วน่ะ ไม่รู้อ่ะอุปั่นอย่างนี้ดีกว่า เอาแต้มนะห้าสิบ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 
Two thousand years later.
น่ากูปั่นระเบิดได้ยังไงก่อนน่าแล้วก็ลากใส่เครื่อง เหลือเชื่อ กูไปปั่นเครื่องใหม่ก็ได้น้อง ทำไมน้องปั่นช้ากันจังวะ ล้มอีกแล้ว ล้มกันละเนระนาด ไปจุกตึงๆสักคนหนึ่งปะ อย่ามาด้วยกันได้ปะ มันไล่กูไง แล้วมันไล่กูไง มันจะจอมืดใส่วะ เดินติด เบื่อเดินติดอย่างนี้ว่ะ พับดีรออะไรอะ พังไม้ไว แล้วกูฉีกไง แล้วกูก็ฉีกอีกไง โอ้แล้วแม่งไม่มีทางไป ตายห่า ไม่มีเปิร์กจุกไง แล้วก็มาซ้ำกูเลยไง วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ไม่ถึงจะใช้ปิงตีอย่างเดียว ใครสั่งสอนใครเขาสั่งสอนมาแบบนี้ โอ้ยเดินติดเสา แล้วกูก็วนตรงนี้ต่อไง combo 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 นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งพัน หนึ่งพันละเฮ้อ นี่ไงกูมี ไอ้นี่ต่อมาดี มี perk ต่อมี perk ต่อ ครับดิรออะไร นี่ไงโดนไปดิกูพับเลย ทางไม้หมดแล้วต้องฉีกไปฝั่งนู้นละ ทันทันทัน แค่ตรงนี้เราก็ไม่มีที่เล่นละ นี่ไง ก็โดนไปอีกหนึ่งแผ่น วนตรงนี้ต่อได้ แต่ผมมีอีโก้มากพอ สวยถ้ามี ไอ ดี เอ้ยไม่ได้ดิ โดนไปอีกหนึ่งแผ่น น่าจะตายนะ เอา สวยเพื่อนสวยขอบคุณมาก ขอบคุณครับผม ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยหน่อย เออเราจะไปช่วย เพื่อนที่ โคตรโหดโคตรอันตรายกัน วิ่งไปวิ่งไปเร็ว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  เวลามีค่า โอ้โหเพื่อนไม่มาช่วยเลยว่ะ เพื่อนต้องบล็อกให้ผมแล้วเนี่ย โอ้โหเพื่อนไม่บล็อกกูเลย กูตาย โจนาทำอะไรวะ กูหันไปไม่มีใครบล็อกเลยสักคนเดียว เอา อะไรอะ แล้วกูติดอะไรอะ ติดผีเฉยเลย <laughs> อย่างนั้นกูก็มีบุญว่าที่ไปช่วยเพื่อนอ่ะอืม นึกจะตายแล้วอย่างนั้นก็มีบุญ อุตส่าห์ไปช่วยก็ต้องรอดหรือเปล่า
We gon' be okay. We gon' be alright. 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 We gon' be okay. We gon' be alright.